九界生混沌，体修筑肉身，不灭的神魂，续约了心肠。谁铁起听着破天烟雨，百年风波。我不再沉睡，战魂雨永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生无天劫破除，主宰这命数，让出天，让黄泉，让万物还我盛世的孤独。我不再沉睡，战魂雨永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生无天劫破除，主宰这命数，让出天，让黄泉，让万物还我盛世的孤独。
เสินอู่เทียนจุน
ข้าจะดูว่าใครกล้าไป
พี่เซียวเฉิน ท่านมาเสียที
แค่เสียงคำรามทีเดียวก็สามารถแก้มัดวิชาวิญญาณของข้าได้เด็กหนุ่มนี่มาจากที่ใด
วิชานี้เมื่อได้ใช้การแล้วเว้นแต่ผู้ใช้จะแก้เอง
หากฝืนใช้แรงภายนอกเข้าแก้สติสัมปชัญญะจะสับสนแต่ตอนนี้
อ๋อ เซียวเฉิน เส้นลมปราณถูกทำลายไปแล้วนี่เหตุใดถึงได้
พี่เซียวเฉินข้ารู้ว่าท่านจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ๆ
ดูท่าแล้วเด็กสาวผู้นี้มีความลับใหญ่ซุกซ่อนอยู่
เซียวเฉินห้ามเสียมารยาท ต่อหน้าเจ้าล้วนเป็นยอดฝีมือระดับอภิญญาและผู้อาวุโสกลุ่มอิทธิพล
ใช้กระบวนท่าที่อำมหิตเช่นนี้กับเด็กคนหนึ่งยังคู่ควรเป็นผู้อาวุโสหรือ
ไอ้หนู ข้าเห็นแก่ที่เจ้าเป็นศิษย์สำนักเมฆาเขียวถึงได้อดทนอดกลั้นต่อเจ้า หากเป็นคนธรรมดาเกรงว่าคงตายไปหลายร้อยครั้งแล้ว
<laughs> โจรเฒ่าข้าแก้วิชามัดวิญญาณของเจ้าได้เจ้าจึงจะไว้ชีวิตข้าเพื่อถามข้าว่าใช้วิธีอะไรความคิดแบบนี้ของเจ้า มีหรือจะปิดบังข้าได้
รนหาที่ตายเสียแล้วข้าจะทำลายพลังยุทธของเจ้าเสียแล้วพากลับเขาเทพกระบี่ไปลงทัณฑ์ข้าไม่เชื่อว่าจะไม่ได้คำตอบ
ผู้อาวุโสไม่ได้นะ เซียวเฉินแค่ระดับกายหยาบกระบวนท่าของท่านจะเอาชีวิตเขาได้
วางใจเถอะข้าจะไว้ชีวิตเขาแน่นอน เฮ้ย
ไม่ได้นะ
ต้วนสือเหลียงเจ้าคิดได้รอบคอบนำผู้อาวุโสนะ
เซียวเฉิน
ตำหนักเมฆาเขียว
อ๋อ นี่มันอะไรกัน
มีศัตรูโจมตีได้ยังไง
<laughs> อ่อนหัดเหลือเกิน แสดงฝีมือของเจ้าให้เต็มที่เลย เคล็ดลับวิชาสนิทกายโบราณแข็งแกร่งยิ่งกว่าเมื่อก่อนแม้แต่การป้องกันของข้ายังทำลายไม่ได้แผ่นดินนี้อ่อนหัดถึงเพียงนี้แล้วหรือ
ไอเด็กไม่รู้จักที่ตาย ไอ้หนูนี่เป็นเพียงระดับกายหยาบกับต้านแรงกระบี่ส่วนหนึ่งของข้าได้บนตัวเขามีความลับใหญ่หลวงซ่อนไว้
<laughs> อ่อนหัดยังคงอ่อนหัดเกินไป
เจ้าสำนักต้วนสำนักเมฆาเขียวมีศิษย์มากความสามารถแค่ศิษย์ระดับกายหยาบคนหนึ่งถึงกับรับผู้อาวุโสได้สองกระบวนท่า
ดูท่าเซียวเฉินได้โอกาสพิเศษโดยบังเอิญหากนำโอกาสนี้มาไว้ในสำนักเมฆาเขียวต้องทำการใหญ่ได้แน่
ไอ้หนูนี่ ไอ้หนู ลิ้มรสกระบวนท่านี้ดู
<laughs> แบบนี้ค่อยดูได้หน่อย <laughs> นี่คือยานของเขาหรือ
ต้วนซือเหลียงท่านคิดจะเป็นศัตรูกับข้าหรือไง
มิกล้ามิกล้าเกรงว่ากระบวนท่าของท่านจะฆ่าชีวิตเซียวเฉินข้าถึงลงมือช่วยต่อต้านท่านได้โปรดอย่าถือสา ยังไม่รีบขอขมาท่านอาวุโสเจียงเหมิงต้องตาท่านนับเป็นโอกาสของนาง
ให้ขอเข้ามาหรือ ฝันไปเถอะ ฮะ
พี่เซียวเฉิน
วางใจได้พวกเขาพาเจ้าไปไม่ได้หรอก เฮ้ย
เซียวเฉิน หยุดนะ ยังไม่มีผู้ใดที่เขาเทพกระบี่ของข้าพาไปไม่ได้
แค่มดปลวกตัวกระจ้อยร่อยยังกล้าจ้องจะเอาคนสกุลเจียงหรือ
นั่นใครกันทำตัวลับๆล่อๆออกมาซะ
หอ
อ๋อ
<laughs> ควันไฟที่โสมม
ผู้อาวุโสกลายเป็นเถ้าถ่านในชั่วพริบตา
เป็นฝีมือใคร
ศิษย์น้องแดนเจินอู่มีดีแค่นี้เองปราณวิญญาณเบาบางผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักเมฆาเขียวมีพลังแค่ระดับอภิญญาท่านอาจารย์ระวังตัวเกินไปถึงกับส่งเราสองคนมา
เวียนหัวจังเลย
ที่นี่เป็นแค่เมืองเทียนหยวน อ่อนด้อยที่สุดในแดนเจินอู่ เจ้าดูถูกแดนเจินอู่เช่นนี้ ไม่กลัวจักรพรรดิแดนเจินอู่ทรงกริ้วเหรอ
ก็แค่จักรพรรดิเท่านั้น อาจารย์เราไปถึงกึ่งเทพแล้ว อยู่ต่อหน้าอาจารย์เขาไม่ต่างจากมดปลวกหรอก
นิสัยโอหังแบบนี้ของเจ้า สักวันต้องตายเพราะแบบนี้
ลำพังแค่แดนเจินอู่เนี่ยนะ ยังมีคนเพ้อฝันจะฆ่าข้าเหรอ
เจ้าอย่าลืมนะ เพื่อลงมาแดนเจินอู่ พลังยุทธเราต้องข่มไว้ระดับอภิญญา ต่อให้มีของวิเศษที่อาจารย์ทิ้งไว้ แต่คนที่ฆ่าเราได้มีมากมายนับไม่ถ้วน
สองคนนี้มีพลังกดดันแข็งแกร่ง
เขตหวงห้ามสำนักเมฆาเขียว ผู้เฒ่าไท่สร้าง
เด็กน้อยจากที่ใด ถึงกล้าก่อกวนสำนักเมฆาเขียวของข้า
โง่เขลายิ่งนัก ที่พวกเรามาในคราวนี้ ก็เพื่อพาคนสกุลเจียงที่เล่ร่อนกลับไป เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสำนักเมฆาเขียวไม่มาก
พลังแข็งแกร่งเหลือเกิน สุดยอดพลังแห่งอภิญญาเช่นข้าไม่สามารถต่อต้านได้ เจียงเหมิงผู้นี้ไม่ธรรมดา หวังว่าครั้งนี้จะไม่ทำให้สำนักเมฆาเขียวเดือดร้อน
เจียงเหมิงเป็นคนสกุลเจียงเราจริงๆ ไปกับข้าเถอะ
คือท่านผู้เยี่ยมยุทธไม่ทราบว่าท่านเป็นใครและมาจากสำนักใด
<laughs> เจ้าไม่ควรรู้หรอก เจ้าสำนักต้วน
เจ้าสำนักต้วน
คนผู้นี้แข็งแกร่งเกินไปแล้ว มาเถอะ เอามือสุนัขของเจ้าออกไปซะ
เช่นนั้นจะต้องดูว่ามีปัญญาหรือไม่
เจ้าเด็กนี่เป็นแค่ระดับกายหยาบ ทำไมถึงมีพลังที่น่ากลัวเช่นนี้ หลีกไปซะเจ้าหนุ่ม เป้าหมายของข้าไม่ใช่เจ้า ถ้าเจ้ายังจะขวางทางข้าอีก จะฆ่าเจ้าซะที่นี่เลย
ต้องดูว่าเจ้ามีความสามารถพอไหม
ค้นหาที่ตาย เฮ้ย
当重生再临，人石破天惊，热血撞破坚冰，一体决心，逆境险境，捍卫挚爱之名，八面伏击，不破我罢手独行。困兽的斗跳，我棘手，嘿嘿，别走，来来，看拳交红碎天地腐朽，不败，一路带火花雷鸣走。我不再沉睡，战魂云永不退，苦练修奋勇撑住神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生无天劫不出，主宰这命数，让诸天，让花去，让万物还我盛世的孤独。